สวัสดีครับ ใครที่กำลังอยากรู้นะครับว่าประกันภัยรถยนต์ของตัวเองนะครับชั้น1นะราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาเช็คให้ดูนะ สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าได้รับส่วนลดเท่าไหร่แล้วก็ได้ของหลากหลายบริษัทเลยนะครับ มาดูกันเลยอย่างแรกนะครับ เข้ามาที่นี่นะครับเว็บ fairdnetwork.com นะครับแบบนี้นะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เราต้องสมัครสมาชิกฟรีก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเช็คได้เนาะตรงนี้นะครับ อย่างของผมเองนะครับ ผมสมัครไปแล้วนะครับ ก็พอเราสมัครไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นมา 2 อันนะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบกับ สมัครสมาชิกเนาะ อันนี้สมัครไปแล้วนะครับ ก็กดปิดไปนะครับ จากนั้นทำการกรอกเบอร์มือถือของเราเข้าไปนะครับ กด enter ไปเลยนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็ทำการกรอกพินนะครับ รหัสพินเนาะ เรียบร้อยนะครับ เขาจะเข้าสู่หน้าระบบของเรานะครับ ใครที่เคยสมัครเป็นสมาชิกของ แฟร์ดีเดิมนะ เป็นนักข่าวนะครับ เป็นรหัสที่ขึ้นต้นด้วย FD นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถแนะนำเพื่อนแล้วก็ได้ค่าแนะนำ 2% นะครับ แล้วก็ไม่มีในส่วนของตัวค่าบริหารอีก ค่าทีมนะครับ ว่าบริหารทีมอีก 4 เนาะ เราก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่สมัครเป็นในส่วนของตัวสายงานได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะทำการเช็คนะครับ ราคาประกันภัยรถยนต์ของเราเนาะ ก็มาเลือกที่ภาคสมัครใจตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลรถยนต์ของเราไปนะ สมมุติว่าของผมเป็น Toyota นะครับ Toyota Camry นะครับ เครื่องยนต์ 2004 นะครับ แล้วก็เลือกปี 2021 นะครับ แล้วก็ในกรณีนี้นะครับ เราก็ไม่ทราบรุ่นย่อยนะครับ ก็คลิกไม่ทราบรุ่นย่อยไปเนาะ จากนั้นนะครับ ก็เลือกเป็นประกันชั้น1นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทุนประกันนะครับ เช่น สมมุติว่าทุนประกันของผมนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ 1 ล้านนะ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเราไม่รู้นะครับ เราสามารถดูจากตัวหน้าตารางกรมธรรม์เดิมได้นะ เช่น ถ้าสมมติว่าปีที่แล้วเราทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับ ปีนี้จะลดลง 10% นะครับ ก็เหลือ 900,000 นะครับ ประมาณนั้นเนาะ รถทะเบียนนะครับ ผมเลือกเป็นจังหวัดกรุงเทพนะครับ แล้วก็ประกันบริษัทเดิมนะครับ ถ้าเรามีอยู่แล้วเราดูบริษัทเดิมได้นะครับ ว่าของเดิมเราคืออะไรเนาะ แล้วก็ถามแต่ว่าถ้าไม่รู้นะครับ ก็มาที่ไม่ทราบได้นะ ประเภทการซ่อมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาจะมีให้เลือก2อย่างนะครับ ก็คือซ่อมอู่กับซ่อมห้างนะครับ ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าไม่เลือกก็กดเช็คเบี้ยใน 30 วินาทีได้เลยนะครับ เขาก็จะไปทำการดึงข้อมูลมาให้นะครับ ก็จะมีของ ไทยเศรษฐกิจนะครับ ประกันภัยนะครับ ทุน 1 ล้านซ่อมอู่นะครับ ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกราคาก็อยู่ที่ 14,000 นะครับ แล้วก็สามารถดูรายส่วนของตัวรายละเอียดความคุ้มครองได้ นะครับ แบบนี้เนาะ เราสามารถเลือกเป็นรายบริษัทได้นะครับ เช่นเนี่ยบริษัทประกันภัยนะครับ อยากได้ของที่ไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ แต่ว่าในกรณีผมขอลองเลือกดูของโตเกียวมารีนดูก่อนสิ มีไหมนะครับ อ้าว ไม่มีนะครับ ของโตเกียวมารีนไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปดูของ วิริยะนะครับ เป็นวิริยะมีไหม มีนะครับของวิริยะนะครับ แล้วเราอยากลองเปรียบเทียบของที่อื่นดูนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ บางทีเรื่องราคาเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ ผมเลือกเป็นของกรุงเทพประกันภัยนะครับ แล้วของวิริยะอยู่ประมาณ 26,000 นะครับ ถ้าเป็นของกรุงเทพประกันภัยไม่มีนะครับ ดังนั้นผมขอลองเลือกดูหลาย ๆ ที่นะครับ ด้วยการเอาบริษัทออกไว้ก่อนเนาะ แบบนี้นะครับนี่ ก็ลองดูซิ เป็นทิพยะนะครับ โอ้ ทิพยะ 8,900 นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น up to mile นะครับ เขาจะมีรายละเอียดไว้นะ ก็คือวิ่งได้ไม่เกิน 5,000 กิโลนะครับ ถ้าใครขับน้อย อันนี้ก็เหมาะนะครับ แล้วก็อันนี้จะมี ค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ทุน 1 ล้านนะ ค่าเสียหายส่วนแรก 5,000 นะครับ โอ้ราคาก็ไม่แพงเลยเนาะ 13,000 เองนะครับ เนี่ยเราก็เลือกมาได้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมมองแล้วบางอันเราอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าเราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือจะเป็นของวิริยะอ่ะผมเลือกวิริยะเลย นะครับ มาดูกันนะว่าถ้าสมมุติว่า ทุนนะครับ1 ล้านบาทนะครับ ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ อันนี้เป็นซ่อมอู่เนาะถ้าซ่อมห้างนะครับ ก็เพิ่มมาอีกแค่ 500 เอง ผมเลือกเป็นซ่อมห้างแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ ผมเลือกอันนี้เรามาดูกันนะครับว่าส่วนลดของเรานะครับ ในกรณีที่เราสมัครสมาชิกฟรีไปแล้วนะ เราจะได้รับส่วนลดเท่าไหร่นะครับ มาดูกันกดซื้อประกันนะครับ แล้วก็ไปที่ดำเนินการซื้อนะครับ กดดำเนินการต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ แบบนี้ ก็จะได้รับส่วนลดอยู่ ที่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ ราคาจาก 2,600-500 นะครับ ก็จ่ายจริง ๆ นะครับ หลังจากสมัครสมาชิกฟรีไปแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 23,000 กว่าๆเองนะ 23,417 บาทนะครับ ตรงนี้ใครที่สนใจนะครับ แล้วก็มองเห็นว่าส่วนลดเนี่ยส่วนลดมันเยอะนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็สามารถซื้อใช้ได้นะครับ เนี่ยก็สามารถทำด้วยการกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ กรอกข้อมูลของเราเองนะครับ ตามขั้นตอนต่างๆนะครับ หรือไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาที่ตรงนี้ นะครับ แจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่นะครับ หักค่าการตลาดหักส่วนลดไป 1%นะ สมมติว่า 20%นะครับ ก็จะเหลือแค่ 19% นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือการใช้เงินทำงานนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเจ้าหน้าที่หรือว่าคลิกดูข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เขาก็จะบอกให้นะครับเนี่ยให้เจ้าหน้าที่แจ้งงานมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยเนาะให้เจ้าหน้าที่แจ้งงานให้ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมเนาะมาที่เว็บ fairdnetwork.com นะครับแบบนี้เนาะพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่สมัครสมาชิกแล้วก็เป็นสมัครสมาชิกฟรีตลอดชีพนะครับ สมัครครั้งเดียวสามารถใช้งานได้ตลอดชีพเลยเนาะแล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือใครที่เป็นนามสกุลเดียวกันกับเรานะครับ ก็สามารถซื้อแล้วก็ได้รับส่วนลดในราคาทุนเหมือนกันเลยนะครับ โอเคสำหรับ วิดีโอนี้โอ้โหพูดรีบพันกันเลย <laughs> วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับ ในส่วนของตัวลิงก์ใต้วิดีโอเนาะ บ๊ายบาย